สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ ผูกแขนทำไมระดำแจ๊ะ เธอจะให้เข้ามาผูกแขนทำไมเธอขวัญเสียอะไรเลยยะ ก็แค่ลูกเธอตายเองน่ะเธอทำไมต้องให้คนอื่นเข้ามาผูกแขนเธอด้วย เธอสูญเสียอะไรเธอขวัญเสียตรงไหนขวัญหายตรงไหนแค่ลูกตายนะดำแจ๊ะ คิดสิคิดแค่ลูกเธอตาย แต่ลุงพลของคนทั้งโลกเนี่ย เขาต้องไปติดคุกไปนอนร้องเพลงในคุก2 คืนนะยะดำแจ๊ะ
ตาชาญครับ เมื่อเช้านี้มีการผูกแขนทั้งสองบ้านทั้งบ้านป้าแตนบ้านลุงพลแล้วก็บ้านแม่ชมพู่เนาะ มีคนถามมาว่าทำไมตากับยายเนี่ยทำไมไม่ไป ผูกแขนบ้านแม่ชมพู่ทำไมไปแต่บ้านป้าแตน
ก็ เพิ่งรู้เมื่อเช้านะว่าเขาจะผูกแขนเมื่อวานก็ไม่รู้นะ เมื่อวานก็ไม่รู้เพิ่งรู้เมื่อเช้านี่นะ ก็เห็นเขา ยายบอกว่าเอ้าเห็นเขาอะไรเขาห่อเขาไปทำขันอะไรขันที่บ้านเขา อะไร ชมโอหรืออะไรชะอมนะ บ้านแม่น้อยนั่น
ทำไมแตงโม
แม่ไม่แตงโมแหละยายว่าอ้าวเขาทำเขาผูกเขาจะผูกแขนผูกแขนใครผูกแขนแม่ชมพู่อ้าว ทำไมมาผูกวันเดียว
วันเดียวกัน
วันเดียวกัน
ผูกแขนทำไม
ไม่รู้ว่าผูกแขนทำไมต้อนรับอะไรเสียขวัญอะไรไม่รู้แต่ตาไปบอกเขาป้าแตนว่าผูกแขนซะเพราะว่า ลุงพลติดคุกออกมาแล้วก็ ผูกแขนรับขวัญเอิ้นขวัญมาซะ
แต่ของป้าแตนนี่ น้าต่ายหรือว่าเขาบอกไว้เนิ่นๆแล้ว
พ่อจะเป็นคนบอกเขา
อ๋อพ่อเป็นคนบอกเอง
ให้ออกมาจากประกันตัวแล้วก็ผูกแขนเอาซะพ่อบอกเขา
แต่พ่อรู้ไหมว่าเป็นวันไหน
ก็รู้ว่าเป็นวันนี้นะ
อ๋อเป็นวันนี้
คือพ่อบอกว่าวันเสาร์ก็ได้เช้าวันเสาร์ก็ได้เช้าวันอาทิตย์ก็ได้เพราะเขาผูกครั้งแรกมันเป็นกลางคืนมันไม่ถูกต้องก็เลยให้ผูกตอนเช้าไม่เกิน3 โมงเช้า
ดิฉันเคยได้ยินแต่คนพูดถึงซีนนี้นะคะว่าผูกแขนทำไมขวัญเสียอะไรเหรอขวัญหายตรงไหนเหรอผูกทำไม เพิ่ง รู้ว่ามันมีจริงๆจากการที่เข้าไปดูคลิปซึ่ง อีกนั่นแหละค่ะนายนรินทร์ตัวแสบเอาไม้จ่อปากพ่อกับแม่ ในเรื่องผูกแขนให้พ่อกับแม่กลายเป็นอสูร คนเป็นพ่อพูดมาได้ยังไงคะ เขาผูกแขนทำไม ดูเหมือนโกรธดำแจ๊ะที่มีคน มาผูกแขนดำแจ๊ะตรงกับไอ้พวยตรงกับลุงพลของตาชาญที่ตาชาญชื่นชมเทิดทูนไว้เหนือหัวไอ้ลูกเขยที่มันถามพ่อตาว่ากินตีนไหมเนี่ย ลุงพลอย่างงู้นอย่างนี้เทิดทูนมากโกรธดำแจ๊ะ ดำแจ๊ะจัดงานผูกแขนทำไม มีขวัญมีตรงไหนเสียหายเหรอ ตาชาญไม่รู้เหรอคะว่าน้องชมพู่ตาย หรือเพลินไปกับยูทูบเบอร์เงินยูทูบเบอร์เพลินไปกับลุงพลป้าแตนเรียกลูกตัวเองว่าป้าแตนเป็นไปได้เนาะ สติยังเหลืออยู่บ้างไหมคะ นี่แหละค่ะ วันนี้คงจะไม่มีใครมานั่งด่าตาชาญว่า ตาแก่คนนี้เป็นอะไรไป หลงอะไรหรือเปล่า ถ้านายนรินทร์ไม่เอาไมค์ไปจ่อปากพ่อให้พ่อพูดเพื่อทำร้ายจิตใจของสาวิตรีสาวิตรีกับอนามัยเสียลูกยังไม่พอเหรอ คนเป็นพ่อแก่ๆอย่างตาชาญมานั่งถามว่ามึงผูกแขนทำไม ตลกมากเลยนะคะผูกแขนทำไม ขวัญเสียขวัญหายตรงไหนเหรอ ขวัญ กำลังใจสาวิตรี น่ายังพอมีอยู่ค่ะเพราะอย่างน้อยก็ยังมีคนรายล้อมมีเพื่อนมีชาวบ้านกกอกที่ยังมีความจริงใจกับสาวิตรีอยู่บ้างไม่เหมือนครอบครัวที่ถีบหัวสาวิตรี ทำให้สาวิตรีถูกมองเป็นหมาหัวเน่าขนาดคนเป็นพ่อยังตั้งคำถามผูกแขนทำไม น้องชายน้องสาวไม่มีใครเอา พ่อแม่ไม่มีใครสนใจ ทุกคนเป็นห่วงแต่ลุงพลป้าแตน เป็นห่วงแต่ผลประโยชน์ของลุงพลป้าแตน กลัวเป็นห่วงจิตใจลุงพลป้าแตนเป็นห่วงจิตใจ มนกับโอมแต่ไม่มีใครคิดถึงจิตใจของลูกของสาวิตรีที่ยังพอมีลมหายใจอยู่มีใครนึกถึงจิตใจของน้องสดิ้งไหม มีไหมคะตอนน้องสดิ้งโดนด่ามีหมาในหลาโพสักตัวหนึ่งไหม ออกมาด่าตอบออกมาปกป้องน้องสดิ้งถามหน่อย ดิฉันออกมาค่ะ ประโยคนี้ไม่คิดเลยว่าตาชาญจะพูดจริงๆผูกแขนทำไม ไม่รู้เหรอคะว่าเขาผูกแขนทำไม ไม่รู้หรือว่าทำไมเพื่อนฝูงชาวบ้านถึงต้องไปผูกแขนสาวิตรี เพราะว่าไอ้คนที่ตกเป็น จำเลยตกเป็น ผู้ต้องสงสัยว่าฆ่าลูกของเขาเนี่ย ทุกคนแห่เหิมกันไปผูกแขนให้เขา พ่อของสาวิตรีแห่เหิมกันไปผูกแขนให้เขา เป็นห่วงเขา แต่สาวิตรีเสียลูกไป ตาชาญเสียหลานไป มานั่งสงสัยว่าเขาไปผูกแขนสาวิตรีทำไม มันสมควรแหละค่ะที่สาวิตรีจะมอบความไว้วางใจให้คนอื่นมากกว่าไอ้น้องชายคนนี้ เพราะหัวของมันที่มีหลายหัวเพราะว่า คำพูดแต่ละคำล้วนแต่เป็นผลประโยชน์ แล้วมันก็ได้รับกรรมของมันคือมันอยู่ตรงไหนก็อยู่ไม่ได้ ตอนนี้กำลังโดนกระชากหน้ากาก เรียกว่าเขากำลังถลกหนังเหี้ยว่างั้นเถอะค่ะ กำลังโดนถลกหนังเหี้ย หลายช่องเรียกว่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะ ไม่รู้ว่าสำนึกบ้างหรือไม่หรือยังพยองอยู่ว่า กูมีข้อมูลเต็มหน้าตักเดี๋ยวตอนอุทธรณ์ไอ้พวยกับอีเถิดต้องมาอาศัยกูเพราะกูมีข้อมูลที่ เจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบอย่างนู้นอย่างนี้ กูมีข้อมูลที่พี่สาวกูตอนโดนค้นบ้าน โทรศัพท์มาหาแม่บอกถึงความไม่ยินยอมแต่ขอโทษนะอีเถิกมันยินยอมตอนที่เจ้าหน้าที่มาแต่มาไม่ยินยอมรับหลังจะโทรไปขี่ม้าสามศอกไปบอกยายสมควรยังไงก็ตามทีไม่มีผลย้อนหลังค่ะ เพราะฉะนั้นนายนลินทร์ อย่าคิด ว่าสิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดเนี่ย FC ของไอ้พวยมันจะต้อนรับคุณขนาดนั้นตอนนี้เขาเลี้ยงคุณไว้ร้อย ไว้ใช้งานค่ะ ร้อยจมูกเหมือนร้อยจมูกควายไว้สนตะพายนั่นแหละ เขาแค่ต้องการให้คุณออกมาด่าดำแจ๊ะออกมาด่าอียาน แต่ถามว่าเขาจะรับคุณเข้าไปไหมไม่มีทางค่ะ พอหมดประโยชน์ เดี๋ยวก็ถูกถีบหัวส่ง เหมือนกับที่เคยโดนถีบออกมาจากไอ้พวยอีเถิกครั้งหนึ่งแล้ว ทั้งโคตรเหง้าสักหลาดหลาบโพไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ น้องๆคนไหนโดนหมดทุกคนยังไม่เข็ดอีกหรือ ตาชาญยังไม่เข็ดอีกหรือไปอยู่บ้านลูกสาวเขาไล่ออกไปนอนกระต๊อบเนี่ย ไม่สบายปางตายมีคนอื่นเอาข้าวต้มไปให้ลูกได้ออกมาดูไหมต้องให้ FC ไปคอยพูดไปคอยบอกถึงได้ออกมาทำคลิปกับพ่อ ออกมาเพื่อทำคลิป ว่าเป็นลูกกตัญญูมาดูแลพ่อ ยังไม่เข็ดกันใช่ไหม ดำแจ๊ะเธอจำไว้นะ เธอแค่ลูกตายเท่านั้นจะผูกแขนทำไม คนในครอบครัวหลาบโพของเธอเขาไม่ได้สนใจเธอหรอกว่าเธอจะรู้สึกสูญเสียอะไรแค่ไหน สิ่งที่เขารู้ก็คือเขาเป็นห่วง ลุงพลป้าแตน ไม่มีใครเขาห่วงเธอหรอกเธอมันแค่อีดำแจ๊ะ เธอมันแค่ผ้าอนามัย เธอมันแค่ หลานสดิ้ง ที่น้าโกรธมากว่าเอากุ้งไปให้หมากินแทนที่จะเอามาให้น้ากิน จำใส่กะลาหัวของพวกเธอไว้นะสามคนพ่อแม่ลูกอะ พวกเธอครอบครัวเธอก็แค่ลูกตาย คนที่ขวัญหายคือลุงพลป้าแตนที่ทุกคนในหลาโพต้องประคบประหงมคือลุงพลป้าแตนเจียมตัวไว้บ้างดำแจ๊ะ และอย่าเข้ามากอดในช่องฉันอีกเดี๋ยวกูโดนด่าอีก